เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Derelict ครับผมวันนี้ครับหลังจากที่ผมสอนอะไรทุกคนไปหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องเริ่มล่าบอสตัวต่อไปของเกมนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปล่าบอสตัวที่ สอง ของเกม นั่นก็คือเจ้าบอสพาร์ทมานั่นเองนะครับ เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนอ่าสิ่งที่เอาไว้ปลดล็อกการ craft เซตพาร์ทมาต่างๆ เลยไม่ว่าจะเป็นดาบคาถาธนู หรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นชุดกล่องชุดเกราะนะครับ เราจะต้องฆ่าบอสตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบจากบอสเนี่ยมา craft ชุดนะครับอ่ะโอเค เมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักกล่องสุ่มทรงจินวูงบ สี่สิบเก้า บาท มีโอกาสได้ตัวรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปลุ้นกัน เข้าเกมมาแล้วมีทรงจินวูจริงๆ ได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตัวรับต้องลุ้นนะ DZEEDSHOP มีไก่เพชร ไก่เวล ไก่ mythic รวมถึงไก่ตัวรับเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท มีเพชรและของในเกมขายด้วย ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมผมจะพาวิ่งไปเปิดจุดก่อนนะครับแหมมาเปิดคลิปก็จะมืดแล้ว เพราะฉะนั้นการเดินทางตรงนี้จะมืดสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวหลงไปนะ วันนี้นายพรานไม่มาแต่อยู่กับพานNUTNGaไม่ต้องกลัวเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มมาเนี่ยผมจะ warp มาที่จุดนี้เลยนะครับ เจ้า Hollow Ash นะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักจุดนี้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคลิปหลังๆเลยที่ผมจะมาจุดนี้บ่อยมากๆนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ ตรงนั้นเป็นทางปราสาทแห่งแสงถูกต้องไหมครับ แต่ทางที่เราจะวิ่งไปเนี่ยนะ เป็นเจ้าทางนี้เลยนะครับ ให้ดูดีๆนะ เราจะวิ่งออกจาก bonfire นะครับ ตรงกันข้ามไปทางนี้นะ ตามมาได้เลยครับผมไปโอเค โอเค เมื่อวิ่งมาได้สักพักนะครับ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะรู้ว่าตัวเองหลงทางหรือเปล่า จะต้องเจออ่าร่องลำธารแบบที่ผมวิ่งอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนร่องลำธารที่น้ำแห้งไปแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าคุณวิ่งแล้วเจอทางแบบนี้คือคุณมาถูกทางแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย จะมาเจอกับอ่า หิน เป็นโดมตรงกลางนะครับ ตรงนี้ให้เราวิ่งทะลุไปเลยนะครับ วิ่งทะลุไปได้เลย นะ โอเค ผมจะค่อยๆไปนะครับ จะได้ไม่หลงเนาะ โอเคไหม ปั๊บ แล้วก็ วิ่งขึ้นทางนี้ ขึ้นไม่ได้เหรอ โอเค หลังจากวิ่งขึ้นมาเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางแล้ว ดูดีๆที่พื้น ทุกคนเห็นไหมเส้นทาง อ่า มันจะมีเส้นทางเป็นแบบถนนแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะมีมอน ถ้าใครสู้ไม่ได้ก็ หรือว่าไม่อยากเสียเลือดเนาะ ก็วิ่งอ้อมไปสักนิดนึง แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมขอจัดการแล้วกันนะครับ ผมอยากวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ มันจะได้ไม่งงไม่หลงด้วย โอเค ไปกันต่อ โอเค นะครับ อ่า จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว โอเค เมื่อคุณมาถึงนะครับ นี่คุณจะเจอกับบอนไฟ เจ้าบอนไฟตัวนี้นั่งไปเลยนะครับ จุดนี้จำเป็นมากๆนะ ผมจะบอกให้นะครับ เพราะถ้าวิ่งตรงไปเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงไปเนี่ยจะเป็นทางไปถ้ำคริสตัลนะครับ แต่ถ้าเกิดมาทางเนี้ย จะเป็นทางไปสู้กับเจ้าบอสพลาสมา ซึ่งวันนี้เราจะไปทางนี้นะครับ โอเคไหม ไป โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นค่ายของอ่ามอนพลาสมาหมดเลยนะครับ ไอ้เจ้าตัวปืนตัวดาบพลาสมาอะไรจะอยู่ที่นี่หมดก็ ระวังกันด้วยนะครับ เยอะมากนะ ตายไหมเนี่ย ไม่โดน โอเค โชคดีที่ skill กว้าง โอเค วิ่งไปเลย ค่ายที่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีกล่องให้เก็บ skill ด้วย แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ไหน เดี๋ยวไว้จะทำคลิปรวมเก็บกล่องให้แล้วกัน นะครับ โอเค หลังจากนั้นครับวิ่งมาทางนี้เลยนะ วิ่งมาทางนี้ ปึ๊บ อันนี้ผมใช้ทางลัดนะครับ ใช้ทางลัดนะบอกก่อน โอเค ทางมันจะขึ้นยากนิดนึง ใช่ทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ทางนี้ ทางนี้ อ่า ทางนี้ โอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอเค นั่นแหละ เห็น เห็นประตูบอสไหมครับ ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบน แต่เราต้องจัดการมอนเซตตรงนี้ก่อน แต่เราจะต้องโดดขึ้นตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยหามุมโดดดีๆนะ ผมมาก็ยังโดดขึ้นไม่เซียนเหมือนกัน นี่ เห็นปะ มันจะมีมุมให้โดดนะประมาณตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เอาใหม่ดิ ต้องมีมุม หุยหุยหุยระวังตก บางทีมันก็ขึ้นยาก อ่า รู้แล้ว รู้แล้ว นี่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  ไอ้ก้อนนี้ ไอ้ก้อนนี้ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ โอ้ย กูไม่น่าโดดสไลด์ลงมาเลยไอเวนเอ้ย แม่งเอ้ยกูขึ้นทางไหนได้บ้างล่ะ มันจะมีทางที่ขึ้นง่ายกว่านี้ไหมวะ โอเค ผมขอดูแป๊บนึง เพราะมันจะมีทางที่ขึ้นง่ายมากกว่านี้ไหม โห <laughs> มันจะไม่มีเลยเอาเป็นว่ามาพยายามโดดกันหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะขึ้นมาแล้วใช่ไหมให้เราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วยิงเวทจิ้วไปนะครับเพื่อเคลียร์ทาง โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็วิ่งผ่านได้เลย ครับอ่าผ่านมาแล้ว ทางนี้เหรอให้ขึ้นมาทางนี้โอ้ทางนี้ก็ไม่ใช่ทางขึ้นนี่หว่า ก็น่าจะมีแต่ทางนั้นแล้วหรือเปล่านะครับอ่ะเอาเป็นว่าพยายามโดดขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ ข้างในนี้นะครับจะเป็นเจ้าบอสพลาสมาเอาจริงๆมันจะไม่ยากเท่าไหร่สำหรับสายดาบแต่มันจะยากมากๆสำหรับคนที่เล่นอ่า พวก สายเวทนะครับกับธนูเนาะเพราะว่าเจ้าบอสตัวนี้มันจะมีท่าพิเศษอะเดี๋ยวผมพาไปดูสักนิดหนึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตปรับเลือดบอสเป็นคูณสิบไปเลยแล้วกันนะครับจะได้มันจะได้ตายยากๆหน่อย เพราะว่า skill ผมมันแรงมากแล้วนะปัจจุบัน นะครับคาถาผมบวกไปเป็นบวกสิบนู่นแล้ว เริ่มมาเนี่ยบอสจะยังไม่เห็นเรานะครับ ตรงนี้ให้เรา skill ฟรีไปก่อนนะอ๋อ ไม่เห็นเฮียแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ นั่นแหละคือ skill เดียวที่คุณควรระวังจากบอสตัวนี้ครับ โอเคไหม เป็น skill เดียวเลยที่ควรระวัง นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมสอนดู pattern ก่อนเหมือนเดิมนะครับนี่บอสจะมี pattern แบบนี้ รอจังหวะอ่ามาลงพื้นนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งหิว damage หรือไม่ก็ตีทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้โดดให้ตรงจังหวะตอนนี้มันจะลงแล้วคุณก็ตี ตี เห็นป่ะเห็นป่ะอันนี้เห็นป่ะอันนี้อันนี้คือมันจะชาร์จแล้ว นี่ให้วิ่งมาหลบหลังนี้ อ่าให้วิ่งมาหลบหลังตรงนี้เลย นะครับ อันนี้คุณก็กลิ้งหลบอันนี้จะง่ายเลยนะครับกลิ้งหลบธรรมดา นะแล้วคุณก็ตีตีทีหนึ่งกลิ้งหลบ ตีทีหนึ่ง กลิ้งหลบ ตีทีหนึ่งลูกใหญ่เนี่ยรอแป๊บหนึ่งเห็นป่ะเราเราไม่ต้องมองแหงนมองตามนะ อ่าโอเคชาร์จอีกแล้ว โอเค โอเค นี่ผมจะใช้ตรงนี้เป็นที่หลบประจำนะครับ ผมจะเล่นสู้อยู่แค่นี้เลยเนี่ยหลบ แล้วเวลามันชาร์จอะเราก็ skill ฟรีได้เว้ย แบบนี้เลย ป่ะมันจะโดนเต็มๆเลยครับ โอเคป่ะอ่าเริ่มเข้าใจยัง แต่แรกๆเนี่ยทุกคนไม่ได้มีของอุปกรณ์สวมใส่ดีๆแบบผมอะคือแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถรับแบบนี้ได้นะครับโอเคไหมอันนี้สอนดู pattern ก่อนบอสมีแค่สาม pattern ไม่ดิจะมีสี่ถ้า ถ้าเข้าใกล้มันมากเกินไปไม่ดีนะเจ้าบอสตัวเนี้ยเว้นระยะด้วยนะครับมันจะยิงมันจะยิงเป็นอ่าระเบิดใส่หน้าเราเลยแบบว่าเข้าไปจูบอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูผมเข้าไปจูบนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าใกล้เกินจะโดนท่าเมื่อกี้แล้วแรงมากนะครับแรงมากนะ ระวังกันด้วยเห็นไหมอันเนี้ยง่ายๆนะครับตีทีนึงโดนหลบให้ตรงจังหวะ ตีทีนึงโดนหลบให้ตรงจังหวะ ตีทีนึงอ่าโอเค stamina หมดต้องดู stamina ดีๆด้วยนะครับ โอเค โอเค โอเคมันจะรัวหน่อย จริงๆเราก็ตีได้นะครับตีทีกิ้งทีตีทีกิ้งทีก็ได้ อ่าพอเข้าใจกันหรือยังไหนหวังว่าจะเริ่มเข้าใจกันแล้วหรือเปล่าไม่ยากนะตัวนี้ไม่ยากเลย pattern ง่ายมาก อ่ะผมว่าผมออกมาปรับ damage เจ้าบอสหน่อย มันจะได้อ่าเท่ากับตอนที่ผมของเท่าท่านผู้ชมเนาะ เอาเป็น ต้องเป็นอะไรแป๊บนึง enemy damage อันนี้ ผมบวกให้ห้าเลยนะมันจะแรงมากๆแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้จะเท่ากับว่าผมเนี่ยจะของพอๆท่านผู้ชมละ เหมือนที่ผมบอกเริ่มมาตีฟรีไปก่อนนะครับ เราตีฟรีได้เราตีไปก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเลเซอร์เลยเหรอ หูย หูยหูยหูยอันนี้อันนี้ผมขอตายก่อนเมื่อกี้แล้วไม่เต็มแล้ว มามามาเอาดีๆเอาดีๆ โอเคเริ่มมายังไงก็ได้นะครับ ล่อมันมาตรงนี้ให้ได้นะครับอย่าไปเล่นกับมันตรงไกลๆอันตรายมาก โอเคเริ่มมาตีฟรีได้ตีแบบอุ้ย นี่เสียงมาแล้วโอ้โหเกือบ นี่เลยมาปุ๊บผมใส่ skill เลย ตำตำ หลบ ตีโอ้โหไม่ดู โอ้โห ไม่น่าหิว damage โอเคอันนี้รอ โดดหลบ อ่าแล้วเราก็หลบมาจิ้วจิ้วจิ้วใส่ แล้วคนก็ใช้ skill พยายามเติม mana ด้วยนะครับ รอโอเค โอ้โหเนี่ยโคตรเกลียดเลยนะ สังเกตนะว่าผมจะไม่ออกห่างไอ้นั่นเลย เพราะถ้ามันชาร์จเลเซอร์เราจะหลบเข้าไปไม่ทัน ชาร์จไหมเนี่ย นั่นไงกูโดนอีกแล้ว นั่นไงเลเซอร์แล้วโอ้ยเกือบ นั่นแหละเป็นจังหวะที่เราจะได้สาด skill แล้ว ก็ใส่หมดเลย กูก็ใส่เต็มอ่ะ มาดิ เฮ้ยแม่งล้มได้ด้วยเว้ย ล้มไปดิ โอ้โห อันนี้หลบได้นะ ถ้าคุณได้ยินเสียงมันช้าน่ะ กด Q dash ได้นะครับ อ่า เรียบร้อย ถ้ามึงยืนชาร์จ skill มึงก็รับเต็มอ่ะ แค่นั้นแหละ จบแล้ว เป็นไง ไม่ยากใช่ไหมเออ แรกๆมันจะยากนิดนึงนะครับ จริงๆที่ทุกคนต้องระวังเนี่ย ไม่ใช่ท่าเลเซอร์หรอกนะครับ จะเป็นไอ้ท่าระเบิดมากกว่า มันจะทำคุณเสียเวลานะ เก็บของแล้วคุณก็วิ่งออกได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค หวังว่าจะเข้าใจกันนะ ตัวนี้ไม่ยาก แล้วถ้ามากับเพื่อนเนี่ยยิ่งง่ายไปอีกนะครับ ใครมีเพื่อนก็มาเล่นกับเพื่อนดูนะครับ ตัวนี้ไม่ยากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันสักนิดนึงนะ โอเค ได้กล่องมา เปิดปั๊บ นี่เลยจะได้เจ้าพลาสมาคอตัวนี้แหละครับ ที่เราจะต้องใช้ในการ craft ชุด craft อาวุธพลาสมา แล้วผมบอกเลยว่าสำหรับคนตีใกล้นะ พลาสมาเป็นอาวุธ meta ยัน end game ที่ใช้โซโล่อ่าเจ้าบอสตัวสุดท้ายของเกมด้วยนะครับ ผมพูดให้เลย ผมใบ้ให้แล้วนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นโซโล่บอสอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย ใครที่ชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย